กองทัพภาคที่ 2 ให้การต้อนรับและร่วมปฏิบัติภารกิจกับคณะนายกฤษดาสมประสงค์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ที่ได้มีการลงพื้นที่โครงการบ้านมั่นคงชนบทตำบลโดมประดิษฐ์ดำเนินการสำรวจความมั่นคงทางด้านที่ดิน และก็ที่อยู่อาศัยสำหรับกลุ่มเปราะบาง ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2567 ในพื้นที่ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 19 หมู่บ้านด้วยกันค่ะ แล้วก็ได้มีการชี้แจงนะคะ ต่อประชาชนถึงความก้าวหน้าของโครงการ มีประชาชนเข้าร่วมรับฟังจำนวน 100 คนค่ะ ทั้งนี้ทางสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือว่าพอชนะคะ ได้หารือถึงแนวทาง การบูรณาการการมีส่วนร่วม ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโครงการนี้ โดยกองทัพภาคที่ 2 ก็ได้ให้ข้อเสนอแนะถึงแนวทางการประสาน ขอการสนับสนุนการซ่อมแซมบ้านเรือน และการส่งเสริมอาชีพ ให้กับกลุ่มเปราะบางต่อทางคณะ และก็ร่วมเข้าเยี่ยมให้กำลังใจพี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ